สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะเนาะทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศค่ะ อ่ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะกับช่องเอื้อยน้องกินแซ่บค่ะมื้อนี้นางสิพามากินตำซั่วหมูยอเนาะค่ะเนาะตำอีกแล้วค่ะตำบักหุ่งอีกแล้ว
แล้วก็ นะครับแล้วก็ส้มตำ
อืมส้มตำเนี่ยลูกชายอยากมาเข้ากล่องนำค่ะ มานั่งกินนำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ามา
สวัสดีค่ะ
โอเค มามาค่ะมากินนำกันค่ะ มาค่ำมามื้อนี้แล้วค่ะมื้อนี้ นี่ แคบหมูพร้อมนะคะ
มันจะส้มตำ
มีแคบหมูพร้อมค่ะพี่น้องค่ะอ่ะเอาไหมลูก อ่ะเอาหนูหยิบอะไร อย่างนี้นะ โอ้ย
แค่หมู
อ่า กระรอกกระแตค่ะ เมื่อไออยู่ข้างบ้านพอดี
แม่แม่
มาเด้อค่ะเด้อ
แม่แม่
น่ะตัวอะไรน่ะ กระแตกระรอกค่ะ มาค่ะมามามาแซ่บๆ อืม <coughs> ผักกระแยงค่ะอืม ลืมแนะนำผักค่ะ นี่ผักกระแยงผักกาดจองนะคะเด้อ
แม่ มันเจอ แม่
มะระค่ะ มีถั่วพูน้ำค่ะมัน คำใหญ่ๆค่ะ อืม
แม่ แม่มาดู
<laughs> มากินแล้วลูก
ที่ทางหนูเป็นรอเลย
อืม
ผมทีวี I'm sorry.
ผักขามันด้วยค่ะ อืม ห้องกันจองที่เป็นใบเหรอคะ ที่มีเสียงรบกวนนิดหน่อยค่ะ ลูกชาย
ก็เลยจะกินส้มตำส้มตำ ส้มตำส้มส้มตำหนูก็กินกินจะใกล้หมด
อืม แม่ลืมทิชชู่ไปหยิบทิชชู่ให้แม่หน่อย มันแซ่บเหมือนกันนะคะเนี่ย ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน โอ๊ยแม่หนูเปิดไม่ได้อ่ะหนูจะกินน้ำอ่ะ
มานี่มาแม่เปิดให้ อ่ะ เอามันหกนะลูก อืมอืมอืม
แม่กินให้หมดชามนะ
อืมหนูกินให้หมดเหรอ
โอเคแม่มือเปื้อนเลยอ่ะ ฮะ
ขี้ดื้อไงค่ะ เป็นหมูยอค่ะ อืม อืม <coughs> ไม่ทำหรอกมันเสียงดังเนาะ
อืม
อยากกินตำบักหุ่งน้ำแมวค่ะ ไม่ตำให้ค่ะ
อืม
ใส่ซีอิ๊วขาวกับบักนาว อืม <coughs> ไม่ทำลูกไม่เอาไม่เอาพังหมดละ เยอะขี้ดื้อค่ะ <coughs> ครับ
ต้องตำซั่วแม่แม่ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วหรอก
อ้าว <coughs> หนูกินปลาร้าได้เหรอ
กินปลาปลาไม่ได้
ของหนูใส่ซีอิ๊วไง
ไม่เอาหนูไม่อยากใส่ใส่ซีอิ๊ว โอ้ย หนูบอกแล้วว่าแต่น้องไม่ได้ว่าใส่
อารมณ์ของนาง
แต่มันไม่อร่อยนะเนี่ยมันสตรอเบอรี่
กินจนหมดแล้วเนี่ยนะไม่อร่อย อืม อืม ยังหกอ่ะหรอก อืม หกแม่แม่หก <laughs> อืมขอโทษขออภัยค่ะ <laughs> เนี่ย มากันแย่งค่ะ
เฮ้ยแม่ดูดิมันเหมือนเป็นกระต่ายเลยอ่ะเดี๋ยวดูดิ
อืมอืม อืม กินละ
กระต่ายกระต่าย
อืมแซ่บค่ะพี่น้องค่ะเกลี้ยงแล้วค่ะ ใส่มะกอกสองหน่วย
เป็นที่ เป็นหูสัตว์อีหลีครับ สัตว์อีหลีจ้า สัตว์อีหลีจ้า
เอาคำใหญ่ๆดิ
ฮะ
คำใหญ่ๆดิ
เอาคำใหญ่ๆเลยเหรอ
เอาไหม
คำใหญ่ๆเลย เออเดี๋ยวกินไม่หมดคำใหญ่ๆ
อืม
ก็ตำเหมือนยังเนี่ย
หมดแล้วครับนะ
ยังไม่หมดเลยเหลือซอสมะเขือเทศเองเนี่ย
โอ้ยมะเขือเทศไม่กินไม่ไหวแล้ว
ผัก
ผักก็ยังเหลือ
ไม่กินผักเลย
กินลูกกินแต่แม่อิ่มแล้วไง
ไม่ต้องกินผัก
ค่ะพี่น้องค่ะ เกี่ยงแล้วค่ะเหลือแต่เครื่องเคียงแบบมะเขือเทศถั่วเนาะค่ะเนาะเผ็ดหลายค่ะเผ็ดแห้งมาเนี่ย <laughs> ค่ะกะ มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะจังไดกะนางก็ขอฝากช่องด้วยนะคะเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมทุกคอมเมนต์นะคะเด้อเป็นกำลังใจให้นางไปนานๆนะคะเด้อจังไดก็ได้ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ไปละค่ะ